กา มาดูหุ่นไล่กาที่นาบ้านไร่ บ้านไร่ตำบลเปียนใช่ไหม
เออตำบลสะบ้าย้อยที่อันนี้
อ๋อสะบ้าย้อยเหรอ
ค่ะตำบลสะบ้าย้อยอ๋อ
ฟ้าสวยมาก
แสดงว่า รอน เออเขาโพสต์เมื่อเช้าเขาพูดถึงตำบลเปลี่ยนแสดงว่าตอนเขากดเช็คอินมันขึ้นตำบลเปลี่ยนแน่เลย
บรรยากาศ สดชื่น เหมือนยืนอยู่กลางนาเลย เซฮัลโหลหน่อย
ฮัลโหล
สวยมากเลยอะ
ฮัลโหล
ย้อนกลับไปย้อนกลับไป
ฮะ
สามร้อยหกสิบองศา ตอนนี้อยู่ที่นา บ้านไร่ อำเภอสะบ้าย้อยค่ะ สวยงามมากเลยอ่ะ เมื่อกี้มาไม่ทันพระอาทิตย์ตกดิน ก็อีมาแลหวันสักนิดไม่รู้จักหวันตอนนี้ สวยค่ะ คิดถึงบ้านแล้ว